届きそうだけど遠くてまるで All my life 当然ただ宙に浮かんでる風船。そう夢見るだけの All my days 軌道修正できない行き先ない宇宙船。 I just can't do what people say. いつだって I never get what people get. 達成できるかなんて can't tell.
โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอาริฟีนนะฮะ วันนี้คลิปที่ สาม แล้วนะครับ หลังจาก part ที่แล้วเราไปปั๊มอะไหล่มาแล้วใช่ไหมอ้าพร้อมใช้งานนะฮะสำหรับ part นี้ก็จะมาคุยเรื่องของการ PvP นั่นเองครับ ที่เป็นทางลัดสุดๆแล้วครับในการหาเงินนะฮะ ถ้าคุณหาห้อง PvP เจอนะฮะ จะมีปัญหากับการหาห้อง PvP ด้วยเซิร์ฟของ ยู บี เองด้วยนะครับ แล้วก็จำนวนคนนะตอนนั้นๆนะครับ แล้วก็เอ่ออยู่ที่ดวงด้วยไหมดวงด้วยนะครับว่าหาที่คนเล่นกันเยอะหรือเปล่าตรงนั้นเพราะพีมีมีเยอะมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออาจจะไปหาตอนเขากำลังนั่งแข่งอยู่ก็ได้นะครับ ก็มีหลายปัจจัยที่ทำให้หาห้องไม่เจอสักที คราวนี้เนี่ยฮะระหว่างหาห้องนะครับ มันจะมีอะไรให้เราทำเยอะแยะมากมายด้วยเราทำได้ พร้อมกันเลยนะครับ เลยตั้งชื่อคลิปว่าเป็นเงินเป็นทองนั่นเองนะครับ ทุกวินาทีมีความหมายมีค่ามากสำหรับคุณนะฮะ โอเค ตรงนี้เป็น PvP ที่นิวยอร์กนะครับ ก็จะเป็นช่วงเลเวลแรกๆนะฮะ แรกสุดก็จะเป็นเมืองดีทรอยต์นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่คุณครับ ช่วงนี้ผมก็หาที่จริงหาเจอทุกที่แหละนะ แต่ยกอ่ากล้องก็เขาเรียกว่าอะไรดีดวงคุณนะฮะ ว่าตอนนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่เข้ามาหาที่เดียวคุณหรือเปล่า ถ้ามาหาที่เดียวคุณด้วยก็ค่อนข้างง่ายนะครับ คราวนี้นี่เปิดแผนที่ขึ้นมาใช่ไหมครับ มันจะมีเยอะแยะมากมายเลยครับ ในการที่เราจะหา map PvP ง่ายๆนะครับอ้อก่อนอื่นต้องเปิดแผนที่นั้นก่อนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดหรือไม่ก็ join faction หรือเปล่าเนี่ยที่มันเพิ่มมาเป็น สอง อันผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ คือตอนแรกเนี่ยเราจะเห็น PvP แค่อันเดียวนะฮะพอเข้า faction รู้สึกจะมีอีกสองจะมีอีกที่นึงกลายเป็น สอง ที่ในแต่ละ map ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค เรามาต่อที่ PvP นี่ฮะ เรากดด้านบนเลือก PvP Event ใช่ไหมครับ แต่ละ map จะมีอยู่ สองสาม อัน นี่มี สาม อันเลยแฮะ ถ้าเข้า Faction น่าจะมี สาม อันแล้วมั้ง โอ้ นี่มีตั้ง สี่นะเลฟีนเพิ่งทราบเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ละกันนะฮะ ประเด็นอยู่ที่คุณจะคลิกไปที่ที่คนเขาชอบ PvP กันหรือเปล่า เท่านั้นเอง สมมุติผมอยู่ที่นิวยอร์กเอาในเมืองเลยละกันนะฮะ เดี๋ยวลองสุ่มดูสัก สองสาม นาทีว่ามันจะเจอหรือเปล่านะครับ กด play นะฮะ กด Public ครับ แล้วก็ Free for All เพราะเรานี้เราไม่ได้ตีกับใครเลยนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าถ้าตีกัน สี่ คนเป็น The Crew แล้วเนี่ย สร้างเป็น private สี่ คนนั่งปั๊มกัน สี่ คนน่าจะเร็วที่สุดแล้วฮะ แต่ผมยังไม่ยังไม่มีเวลาลองนะครับ ไม่มีเพื่อนถึง สี่ คนด้วยตอนที่ผมกำลังทำคลิป แล้วโอเค หลังจากนั้นนะฮะ เรากด play ไปข้างบนมุมขวานะครับ จะมีบอกว่าเอ่อเราหาไปกี่วินาทีกี่นาทีแล้ว แล้วก็จำนวนคนอยู่ในล็อบบี้ตอนนี้มีเท่าไหร่มีคนเดียว <laughs> โอเค ระหว่างนี้ครับไม่ต้องเสียเวลากับมันมากนะครับ เรามีอะไรให้ทำอยู่เยอะแยะมากมายสำหรับเกมเกมนี้ครับ อย่างแรกเราอาจจะไปหา เอ่อ อันนี้ก็ได้นะครับ หาในส่วนของแท่นน่ะนะอันนี้ผมยังค้างอยู่เลย fast travel ปูบ ที่จริงทั้งหมดรวมทุกสิ่งทุกอันนะฮะมีอยู่เยอะมากสำหรับแท่นแท่นนี้นะครับเอาไว้เปิดแผนที่นะฮะผมเรียกว่าอะไรเนี่ยจำไม่ได้ นะ ผมเรียกเป็นแท่นแล้วกันนะฮะอืม เสาอะง่ายๆแต่ไม่เหมือนเสาอากาศนะฮะเป็นเสาที่แบบว่าก็เอาไว้ดูเมืองเมืองนั้นพื้นที่พื้นที่นั้นนะครับค่อนข้างที่จะทำมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยแล้วก็แต่ละครั้งจะได้เงินอ่าเมื่อกี้ผมลืมดูว่าได้เท่าไหร่ได้ สองพัน หรือไม่ก็ สองพันสองร้อย นั่นเองครับซึ่งถ้ารวมทุกที่นะครับในเกมเกมนี้คุณก็ได้เกือบ ห้าแสน ถ้าผมจะไม่ผิดนะฮะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของรถนะครับเราเอาเวลาทำอย่างอื่นได้เยอะแยะมากจริงๆครับ อ่าตรงนี้อ่ะผมยังไม่ได้มาทำ fast travel เลย fast travel ได้เพราะว่าผมเปิดเปิดแผนที่มาแล้วนะครับ ไปไหนก็ได้ตามสบาย อ่า enter อันนี้ Queen อะไรฮะ ปึ๊บได้ สองพัน ครับอันนี้ ก็จะมีพื้นที่ให้เราดูมีโอสะพานสะพานนะฮะ โอเคไม่เสียเวลามากเราก็ไปลุยต่อกันที่จุดอื่นเลยครับ อย่างละ สองพัน ตอนนี้ผมหานาทีกว่าแล้วผมก็ยังไม่เจอนะฮะสำหรับคนห้องนั้นอาจจะไม่มีคนเล่นหรือไม่ก็อาจจะเป็นอย่างที่ผมว่าคือกำลังแข่งกันอยู่นะฮะ อ้าวมาเลยโอเค เอ้าอยู่ดีๆก็ขึ้นเลยไม่มันไม่ขึ้นสี่คนนี่นะ นะฮะเมื่อเราเข้าล็อบบี้มีสองอย่างให้ลุ้นครับเข้ามาแล้วนี่อาจจะมีบั๊กก็ได้นะครับถ้าเกิดบั๊กขึ้นมาเอ่อประตูประตูอะไรจะหายทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ ทำได้อย่างเดียวคือหาห้องใหม่ นะเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับโอเค เริ่มเลยครับ สำหรับการ PvP คุณไม่ต้องไปซีเรียสไปซีเรียสกับการชัยชนะเลยนะฮะชัยชนะนี่จะมีผลกับคะแนนเท่านั้นคะแนนก็จะ คิดอันดับของคุณเป็นอันดับโลกนะฮะว่าเท่าไหร่เมื่อกี้ผมรู้สึกของผมนี่ หกพัน กว่าเลยเลยฮะเยอะมากเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้มาเล่น PvP เลยเมื่อก่อนนี่ไม่ถึงหลักพันตอนนี้มา หกพัน แล้วฮะต้องมานั่งปั๊มกันหน่อยแล้วนะฮะตอนแรกนี่ผมปั๊มกันยาวๆเลยเพราะว่าจะเอาเงินไปเก็บเงินซื้อรถนั่นเองครับอย่าลืมนะฮะเก็บเงินไปแล้วนะครับก่อนจะซื้อรถอย่าลืมไปอัพแต้ม skill ลดราคาด้วยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งครับโหมดสำหรับการเล่น PvP นะฮะนอกจากจะมีสเปคที่แตกต่างกันแล้วโอ้ ยังมีโหมดอีกสองโหมดนะครับนั่นคือการชนได้นะฮะแล้วก็การที่เอ่อมี traffic หรือเปล่ามีรถชาวบ้านเข้ามาไหมอะไรอย่างนี้นะฮะนี่ชนอันนี้เล่นโหมดชนได้นะครับก็สนุกสนานแน่นอนเลยนะฮะผมไม่ซีเรียสกับที่หนึ่งอยู่แล้วนะฮะว่าเป็นที่โลระดับโลกนะฮะโอเค สำหรับเส้นเส้นนี้ครับเกี่ยวกับการอัพอัพอัพ skill นั่นเองนะครับใครที่พลาดไปก็แวะไปดู part หนึ่งกันได้นะฮะว่าอัพ skill อะไรนะจ๊ะ ก็จะมีแค่ตอนแข่งเท่านั้นนะฮะตอนเราขับธรรมดาทั่วไปคงไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะฮะเรื่องที่ดีคือ ถ้าตามเส้นนี้นี่ถือว่าโปรมืออาชีพขับกันเลยนะฮะสีแดงคือเบรกนะฮะสีฟ้าคือเร่งไปเถอะถ้าคุณเร่งได้โอเค อันนี้เป็น circuit ซะด้วยนะครับสามรอบเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับที่หนึ่งยังอยู่ด้านหน้าเราเลยนะฮะ ชนกันแหลกลานนะครับอืมโอเคเราก็เร่งตามสบายๆตอนนี้นะบอกว่าอะไรผมนี่ใช้ได้ที่หนึ่งก็มาเหมือนกันนะพันสองนะฮะเพราะฉะนั้นก็พอๆกันเลยสุดท้ายก็อยู่ที่ฝีมือแต่อะไรพวกนี้เนี่ย ไม่จำเป็นก็ได้ฮะนะฮะถ้าคุณได้อะไรที่คุณเหมาะสมกับตัวคุณแล้วนะครับ อย่างที่บอกใน part ที่สองชนผมหน้านะฮะ <laughs> ล้อเล่นแค่ชนชนเดียวก็เปลี่ยนจากที่หนึ่งเป็นที่โหลได้นะฮะสำหรับการ PvP แต่นี่บอกว่าคุณไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะฮะที่โหลก็ได้เงินพอๆกับที่หนึ่งนั่นแหละครับ แต่ต่างแค่ที่แต้มอย่างเดียวนะฮะถ้าคุณไม่ซีเรียสอันดับอันดับโลกในเกมเกมนี้นะฮะแล้วก็จะปั๊มเงินเพื่อจะได้รถที่คุณชอบที่คุณรักนะฮะก็ เล่นไปนะครับนะฮะระหว่างเล่นก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการหาชิ้นส่วนรถเอ่อ รถรถเก่ารถตำนานใช่ไหมเออที่มันมีแต่ละพื้นที่มีห้าคันถ้าผมจะไม่ผิดนะฮะเพราะว่ามีห้าแผ่นนั่นเองนะหรือการไปเปิดเสาเมื่อสักครู่นี้ผมทำให้ให้ดูนะครับมันก็ได้เงินเหมือนกันหรือจะเป็นการปั๊มอะไหล่เหมือน part ที่สองที่ผมแนะนำให้คุณก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ก็จะใช้เวลานานหน่อยครับสำหรับ PvP ถ้าหัวห้องอยากจะปั๊มเงินด้วยแน่นอนเขาจะเลือกด่านที่ใช้เวลาค่อนข้างน้อยนะตอนนี้สองนาทีไปแล้วแค่ด่านแค่รอบแรกนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้คงยาวน่าดูเลยผมขอตัดแค่การจบการแข่ง พี ครั้งนี้ครั้งเดียวก็พอนะฮะแล้วจะให้ดูในส่วนของเอ่อเงินต่อรอบแล้วก็ ค่านู่นนี่นั่นนะฮะ เอ็กซ์ พี ก็ได้เยอะเช่นเดียวกันครับมาปั๊มตรงนี้ก็ได้ผมปั๊มเลเวลสิบก็มาจาก PvP เช่นเดียวกันด้านหน้าโดนชนครับเอาละครับเป็นจังหวะที่เราสามารถที่จะแซงเขาได้แล้วนะฮะตอนนี้ลาก่อนนะครับเบอร์หนึ่งเอาละครับเราลุยต่อทันทีนะ แต่อย่าลืมนะครับประมาทไม่ได้มันสามรอบนะฮะตอนนี้รอบที่สองแล้วโอเคเราลุยกันต่อ car level มีผลมากตรงนี้เนี่ยตัวดีก็คือประเภทของรถนั่นเองฮะทางวิบากนะฮะจำเป็นที่จะต้องมีรถนั้นๆด้วยนะฮะถ้าเป็นไปได้นะครับคุณก็มีทั้งห้าสเปคเลยเลยนะ เพื่อที่จะเล่นได้ทุกด่านนั่นเองนะครับแล้วก็ห้าสเปคที่ว่าก็ไปอัพอะไรให้เขาสักนิดสักหน่อยนะฮะเพราะว่า เคยมีเรื่องสยองของผมมาแล้วนะฮะ ไปเล่นด่านอื่นครับหัวหน้าห้องเลือก circuit มารถ circuit ผมอย่าง noob เนี่ยก็ ไม่ต้องบอกถึงเหตุการณ์นะฮะว่าตอนจบจะเป็นเช่นไรที่โหลไม่ไปไม่ไกลเกินเอื้อม <laughs> ก็อย่างที่บอกครับ ใน part ที่สองว่าอะไรนี่ถ้าเราเอารถคันไหนไปหาอะไรชิ้นนั้นก็จะติดรถคันนั้นไปเลยนะครับไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ ฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับในการที่จะหาอะไรรถนะฮะให้มันเหมาะสมกับตัวคุณทั้งห้าสเปค นะฮะ ที่จริงสำหรับด่านด่านนี้ด่านวิบากนี่จะเล่นรถที่ชนแหลกก็ได้นะครับเพราะว่าเอ่อถ้าเป็นสายแข็งสายชนนะฮะโอ้โหชนกระเด็นแน่นอนครับด่านนี้เพราะว่าความเร็วมันไม่ได้เหมือนกับ street ไม่เหมือนกับถนนธรรมดาไม่เหมือนกับ circuit ที่แบบว่าเน้นความเร็วเลยนะครับแล้วก็จะพุ่งกระฉูดไปเลยนะฮะถ้าด่านวิบากนี่มันจะช้าๆ slow slow ด้วยถนนด้วยถนนขรุขระเองด้วยนะฮะ นี่เราโดนที่หนึ่งเขาแซงแล้วนะ แต่ว่าที่สามนี่ห่างจากเราค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็เล่นกันอยู่สองคนแล้วนะฮะด่านนี้ นะ โทสกิชิศูนย์หนึ่งเออเราตามหลังเขาดีกว่านะฮะขี้เกียจแซง ยกเว้นว่าเขาจะไปชนอะไรนะฮะ ก็จะมีหลายแบบนะฮะดูให้ดีด้วยนะว่าหัวห้องเขาปรับโหมดอะไรนะครับถ้าปรับแบบชนได้นะฮะทะลุผ่านไปเลยก็มีนะครับผมจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวไว้เขียนไว้ในใต้คำอธิบายแล้วกันนะฮะ คือสามารถทะลุผ่านได้เลยเออแต่ไม่สามารถทะลุผ่านรถชาวบ้านได้นะครับถ้าหัวห้องกด traffic นะฮะ แต่ถ้าไม่มี traffic นี่โอ้โหเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างจะชอบมากเลยนะครับเพราะไม่ต้องห่วงอะไรซิ่งได้แล้วก็ตามเส้นนี้ได้เลยนะฮะ เพราะว่าเส้นนี้จะมีข้อเสียเหมือนกันฮะดูเส้นแดงๆสิฮะมันจะไปชนกับรถชาวบ้านนะฮะมันทับกันอยู่นะฮะผมมองค่อนข้างยากทีเดียว ผมไม่ได้ใช้ในตัดเลยเนี่ยปกติจะใช้ตอนช่วงเข้าโค้งนะฮะ ใครเซียนๆก็แวะมาบอกเทคนิคเทคนิคอะไรกันได้นะฮะที่หนึ่งตลอดกาลอะไรแบบนี้นะฮะแข่งยังไงก็ที่หนึ่งอะไรเงี้ยมาบอกเทคนิคให้เพื่อนๆได้นะครับ เราตามตูดติดเพื่อที่จะกดดันเขาดีกว่านะที่หนึ่ง <laughs> เราตามนายตลอดนะนายพลาดเราแซงอะไรอย่างนี้ เราจะกดดันฝั่งโอ้มีภาพบั๊กด้วยนะฮะ แน่นอนฮะ Ubisoft สุดยอดอยู่แล้ว โอ้เราชนตรงนี้เสียความเร็วนะฮะเป็นไปได้อยู่บนถนนดีที่สุดแล้วนะครับ ต้นไม้ก็แน่นอนนะฮะไม่สามารถชนแล้วพังได้เราจะพังเองครับเราปลิวเองอืมช่วงแรกเนี่ยก่อนออกสนามผมว่าเป็นช่วงสำคัญสุดๆเหมือนกันนะฮะ ชนกันแหลกที่สุดแล้วถ้าใช้โหมดเล่นชนได้นะครับ ช่วงนั้นนี่ค่อนข้างที่สำคัญเลยนะฮะ ถ้าหลุดจากตรงนั้นได้แล้วหลุดหลุดเลยนะฮะหลุดไปเลยครับที่หนึ่งบางครั้งก็หลุดหลุดเลยเพราะว่าที่สองที่สามที่สี่นี่นั่งชนกันอยู่นะฮะ มันเต็มทั้งหมดเจ็ดคนนะครับสำหรับโหมดโหมดนี้ยิ่งเยอะนะรู้สึกว่าจะได้เงินเยอะขึ้นด้วยนะครับ อืมถ้าคนน้อยๆก็จะได้น้อยนะฮะแน่นอนที่หนึ่งก็ได้เยอะที่สุดอยู่แล้วสำหรับคนทุกคนที่เล่นนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาครับแต่ไม่ห่างกันเยอะครับแต่ถ้าพูดถึงที่หนึ่งกับที่สุดท้ายนี่ก็ห่างกันประมาณหลักพันนะฮะแต่ถ้าที่หนึ่งที่สองที่สามไล่เลี่ยกันห่างประมาณหลักสิบเท่านั้นเองนะครับหลักสิบหลักร้อยถือว่าน้อยมากๆครับ ผมไม่แน่ใจว่าด่านนี้ได้เงินเท่าไหร่นะฮะโดยปกติทั่วไปจะได้ประมาณสักหมื่นกว่านะโอ้ยเราไม่ทันละที่สองแล้ว แค่เล่นให้จบคุณก็ได้แล้วนะครับไม่ต้องไปเอ่อออกใหม่ตอนนี้รู้สึกว่าถ้าใครออกระหว่างห้องกลางคันน่าจะได้รับโทษแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะก่อนหน้านี้ไม่ได้รับโทษอะไรเลยนะครับ สามารถที่จะออกจากห้องไปรีห้องใหม่ได้แต่ผมว่านะครับหาห้องยากขนาดนี้นะฮะอยู่ห้องนั่นแหละยาวๆไปเลยจนกว่าคนมันจะไม่เหลือแล้วในห้องห้องนั้นแล้วไปหาใหม่ นะครับโอเคหลังจากที่ที่หนึ่งเข้าเส้นชัยแล้วจะมี ยี่สิบห้า วินาทีนะครับในการที่จะเข้าเส้นชัยครับแต่หนึ่งเข้าไม่ได้คุณก็ได้ได้ได้เงินได้อะไรเหมือนเดิมนะครับปกติทั่วไป นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราได้เงินเท่าไหร่หลังจากจบคันนี้ไปนะครับ จบอันดับสองนะฮะ ได้เงินไป หมื่นแปดพัน ใกล้เคียงกันนะครับส่วนด้านล่างนี่เป็นคะแนนนะครับในการที่จะคิด สกอร์ทั่วโลกนะครับอืมนี่ได้สามร้อยสามสิบเจ็ดคะแนนนะฮะไปบวกจากเดิมนั่นแหละครับถ้าคุณ PvP กันทั้งวันทั้งวันนะฮะยังไงคุณก็น่าจะได้อันดับที่สูงๆเพราะว่าแต้มมันเข้าตัวคุณตลอดเลยนะครับ อ่านี่ก็จบไปอ่าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะฮะ ที่โหมด ในห้องที่หัวหน้าห้องเขาปรับเอาไว้นะครับซึ่ง หัวหน้าห้องจะเปลี่ยนตลอดเวลาตามคะแนนครับที่หนึ่งจะเป็นคนที่สามารถจะปรับได้เมื่อกี้นี้เขาได้ที่หนึ่งใช่ไหมเขาก็จะปรับได้เลยนะฮะนี่ครับโหมด option นะครับนี่ collision เหรอฮะนะฮะนั่นคือชนได้นะครับชนได้ชนไม่ได้ traffic นั่นคือมีรถชาวบ้านอยู่ด้วยนะครับถ้าเป็นสีขาวแบบนี้แสดงว่าเขาเลือกนะแต่ถ้าเป็นสีมืดๆเทาๆช่องว่างแสดงว่าเขาไม่ได้เลือกแสดงว่าทำได้ นะฮะ สามารถกดปุ่มเบรกได้นะฮะ กดปุ่มนู้นปุ่มนั้นได้นะฮะกดปีนปีน ถ้าเป็นคีย์บอร์ดกดปุ่ม Z นะฮะนี่เหลือสี่คนแล้วนะครับ แล้วไม่เลือกด่านแล้วครับ นะฮะหัวหน้าห้องไม่เลือกทั้งนั้นนะฮะนี่ฮะ หกพัน กว่ากว่าอันดับเลยฮะมีคน สามพันเจ็ดร้อย อยู่ด้วยนะครับ หรือว่าห้องมันค้างนะฮะด้านบน available spec นะครับก็จะมีเขียนบอกครับ Street Dirt Perf Rate Circuit นะฮะอย่างอันนี้เนี่ยก็จะมีแค่ Street กับ Dirt เท่านั้นนะครับวิบากกับถนนนะฮะแล้วห้องดูเหมือนจะค้างเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรมั้งนะฮะสำหรับการปั๊มเงินนะครับคุณก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละครับเนี่ยถ้าห้องมันพังมันเจ๊งก็เข้าใหม่นะฮะนั่นคือ วิธีแก้นะครับคุณอาจจะไปหาที่อื่นก็ได้นะครับ นะถ้าจะเน้น perf นี่ก็ต้องไปแผนที่ไกลๆเลยนะครับที่แถวลอสแอนเจลิสลาสเวกัสหรือไม่ก็ข้างบนนี้นะฮะถ้าจะเล่น street หรือ dirt ธรรมดาก็จะเป็นในช่วงของ นิวยอร์กหรือดีทรอยต์นะฮะชิคาโกไมอามี่ไมอามี่ก็มีอยู่นะไมอามี่ก็มี perp ด้วยนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆที่จะถนัดโหมดไหนก็ไปเล่นโหมดนั้นนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าแต่ละด่านถ้าตามพื้นที่เนี่ยจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับถนัดอะไรก็เล่นตามนั้นสุดท้ายก็อยู่ที่การหาห้องนั่นแหละครับว่าคุณจะหาเจอหรือเปล่าครับ part นี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยนะครับระหว่างหาเหมือนเดิมครับเราสามารถที่จะแวะไป แตะเสาได้นะ fast travel เลยเพราะว่าผมเปิดแผนที่ไปแล้วหรือจะไปหารถอย่างที่ผมบอกไว้ก็ได้นะครับ โอ้ตรงนี้ก็มีรถด้วยเลยนี่อ่าพอดีเป๊ะ นะฮะ โอ้เราจะหาทันไหมมันสาม สามกับสี่คนแล้วไม่นะไม่นะไปไปยังไงเนี่ยไปยังไงไม่รู้เหมือนกันเราสามารถวาร์ปได้ในเมื่อเราติดนะฮะ ชึบนี่เลยนี่ง่ายดายง่ายดายมากนะฮะเราวาร์ปปรับ fast travel ปุ๊บโยกปุ๊บอือหือสบายมากนะเอาเราวาร์ปเกิน นะฮะโอเค วาร์ปมาใหม่วาร์ปมาตันนะฮะ อยู่แถวนั้นแหละครับด้านในนะเดี๋ยวหาสักนิดนึงก่อนที่จะ ห้องคนจะครบนะครับ โอ้โอ้โอ้ขึ้นไม่ได้มันทางจอด นี่เราตามสีเขียวนะฮะเห็นไหมฮะมุมมันจะมีสีเขียวๆอยู่นะครับก็ตามตรงนั้นแหละฮะนั่นคือทางที่คุณจะเจอนะครับ เหมือนว่าจะอยู่ด้านในเดี๋ยวผมเข้ายังไงวะ ถ้าหาไม่เจออ้าวนั่นไงไม่ทันนะฮะโอเคขอพักคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเมื่อกี้พูดค้างไว้ถ้าคุณหาชิ้นส่วนรถไม่เจอใน YouTube มีอยู่เยอะมากนะครับที่ทั้งคนไทยแล้วก็ทั้งฝรั่งทำเอาไว้นะสามารถที่จะแวะเข้าไปดูได้นะครับ part นี้ขอจบไปเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับเทคนิคเทคนิคอะไรต่างๆที่สามารถที่คิดว่า น่าจะช่วยเพื่อนๆได้ครับคลิปนี้ สวัสดีครับ
With my way 自分信じて It's right there, just trust myself. 何度だって起き上がってみせる again again. いつだって get ready I'm on the deck. いつだって信じて可能性無限大 But time is up 一瞬です Don't waste 突っ走ってこせないでもう笑っても人生一度だけ二度目はないから Just show you my best.
あの日あの
合言葉は Believe Someday dreams will come true. 合言葉は Believe.
こじ開け突破して。